ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ เมื่อแฟนคลับค่ะต่างใจหายไม่น้อย หลังหมอลำดาวรุ่งอายุน้อยนะคะ อย่างคุณจักรพงษ์ไพรสวรรค์ได้เสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุ หลังเขานั้นนะคะ ได้เกิดอุบัติเหตุแหกโค้งชนต้นไม้ดับคาที่โดยงานนี้ค่ะทางด้านเพจมูลนิธิเพชรเกษมอำนาจเจริญนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวสุดเศร้าค่ะณวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยงานนี้นะคะทางด้าน Facebook มูลนิธิเพชรเกษมอำนาจเจริญ นั้นก็ได้โพสต์แจ้งข่าวการเสียชีวิตของคุณจักรพงษ์ไพรสวรรค์ หมอลำดาวรุ่งอายุน้อยจากอุบัติเหตุรถชน โดยงานนี้ค่ะทางแฟนเพจนะคะ ก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหมอลำจักรพงษ์ไพรสวรรค์ หมอลำอายุน้อยหาเลี้ยงครอบครัว เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ เส้นทางบ้านคำบอน บ้านกุดประดุก ระหว่างเดินทางกลับ หลังจากร้องเพลงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มูลนิธิเพชรเกษมอำนาจเจริญ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ พร้อมกับระบุวันที่นะคะ สิบห้า เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้นะคะ หากเราย้อนกลับไปโพสต์สุดท้ายของหมอลำดาวรุ่งอายุน้อยค่ะ อย่างคุณจักรพงษ์ไพรสวรรค์ เขาก็เพิ่งได้โพสต์ระบุข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวจักรพงษ์ไพรสวรรค์ ซึ่งเขานั้นเพิ่งได้โพสต์ข้อความก่อนเสียชีวิตเพียงแค่หนึ่งวันค่ะ โดยเป็นการโพสต์กำหนดการแสดง ซึ่งเขานั้นได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณอาจารย์เอราวัณซาวครับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ โรงเรียนป่าติ้วป่าเตยวิทยาสรรค์ ตำบลกุดปลาดุกอำนาจเจริญ พบกับจักรพงษ์ไพรสวรรค์ ครีมเขมสราฟ้าใส พันพิไลแดน กล้าบ้างการดนตรี ปั๊มซาวและเอราวัณซาว ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพครับ เพิ่มเติมคิวงานปักหลาได้เด้อครับขณะที่เหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะ ต่างเข้ามาร่วมไว้อาลัยกันอย่างมากมาย สุดท้ายค่ะ ทีมข่าว TNews บันเทิงนะคะ ขอร่วมไว้อาลัยแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณจักรพงษ์ด้วยนะคะ